เมล็ดมัสตาร์ดหนึ่งเมล็ด มาระโกบทที่ 4 ข้อ 30 ถึง 32 บนชายฝั่งทะเลที่มีคลื่นสงบ พระเยซูลงไปประทับบนเรือนั้น ผู้คนมากมายมาล้อมรอบพระองค์ และพระเยซูทรงสั่งสอนพระวจนะของพระเจ้าให้พวกเขาฟัง เมื่อพระเยซูทรงสั่งสอนพระคำ พระองค์ไม่ได้พูดในสิ่งที่เข้าใจยาก พระองค์อธิบายโดยใช้สิ่งที่ประชาชนคุ้นเคย และเป็นเรื่องรอบตัว เป็นตัวอย่าง มันต้องเป็นเรื่องที่ประชาชนจะเข้าใจได้ง่ายๆ และสนุกสนานที่จะฟังเรื่องราวของพระเยซู วันนี้มาฟังเรื่องคำอุปมาของพระเยซูเกี่ยวกับอาณาจักรของพระเจ้า พระเยซูตรัสว่า อาณาจักรของพระเจ้าเติบโตเป็นเหมือนเมล็ดมัสตาร์ด คุณเคยเห็นเมล็ดมัสตาร์ดหรือไม่ เมล็ดมัสตาร์ดมีขนาดเล็กมาก คุณรู้หรือไม่ว่าเมล็ดงาเล็กแค่ไหน มันเล็กกว่านั้นมาก และวันนี้พระเยซูตรัสว่า อาณาจักรของพระเจ้าเป็นเหมือนเมล็ดมัสตาร์ด เมล็ดเล็กๆนี้ และนั่นเป็นเพราะมีความลับที่น่าอัศจรรย์ซ่อนอยู่ในเมล็ดมัสตาร์ด คุณคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อปลูกเมล็ดมัสตาร์ดขนาดเล็กในโลกนี้ เมื่อปลูกจะเติบโตสูงกว่าหญ้า จากนั้นก็มีกิ่งก้านและใบ แล้วก็เติบโตเป็นพืชขนาดใหญ่ที่นกสามารถพักพิงได้ พระเยซูตรัสว่า อาณาจักรของพระเจ้าเป็นเช่นนี้ หมายความว่า อาณาจักรของพระเจ้าไม่ได้เป็นสถานที่ที่งดงามยิ่งใหญ่เกินจินตนาการของเรา แต่อยู่ในที่เล็กๆ และเริ่มต้นอย่างเมล็ดมัสตาร์ด แสดงให้เห็นว่า แม้ว่าอาณาจักรของพระเจ้าจะเริ่มต้นเพียงเล็กน้อย แต่ก็เติบโตและเติบโตเมื่อเราเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าและทำตาม ถ้าพระเยซูตรัสว่า อาณาจักรของพระเจ้าเปรียบเสมือนต้นสนสีดา ผู้คนคงคิดว่ามันงดงามเพียงใดในตอนแรก แล้วพวกเขาจะผิดหวังโดยคิดว่า อาณาจักรของพระเจ้าอยู่ไกลเกินเอื้อม มันช่างงดงามเหลือเกินสำหรับคนอย่างเรา ต้นสนสีดาเป็นต้นไม้ที่ดีที่สุดและมีค่าที่สุดที่พระคัมภีร์กล่าวไว้ ดังนั้นจึงไม่ใช่ต้นไม้ที่คนทั่วไปมองเห็นหรือครอบครอง แต่เมล็ดมัสตาร์ดมีอยู่ในทั่วไป และยังคงเป็นสิ่งที่เราพบเห็นได้ทั่วไปรอบตัวเรา ไม่ใช่เป็นสิ่งที่หายากหรือเกินจะเอื้อม แต่พระเยซูทรงใช้เมล็ดพันธุ์เล็กๆนี้เพื่อเชื้อเชิญเราจินตนาการถึงอาณาจักรของพระเจ้าและสร้างอาณาจักรนี้ ฉันสงสัยว่าอาณาจักรของพระเจ้านี้มีลักษณะอย่างไร หากเป็นเหมือนเมล็ดมัสตาร์ดขนาดเล็ก มันจะไม่เป็นอะไรที่หวือหวาและเฉพาะเจาะจง ย่อมเป็นไปในคุณความดี เช่น ปลอบโยนผู้โศกเศร้า แบ่งปันความสุขให้ผู้อื่น และช่วยเหลือผู้ขัดสนอย่างแท้จริงและจริงใจ การกระทำดังกล่าวจะเหมือนกับเมล็ดมัสตาร์ดเม็ดเล็กๆ และที่จริงพระเยซูตรัสว่า การกระทำที่กรุณาสะท้อนถึงอาณาจักรของพระเจ้าอย่างแท้จริง อาณาจักรของพระเจ้ายังคงเติบโตเหมือนเมล็ดมัสตาร์ด สูงกว่าหญ้าและแข็งแรงพอที่จะให้นกได้พักพิง